หลังแรกแหกหมานครับผม ช่วงนี้ฮวกบ่ทันมีครับ บ่ทันได้เพาะอยู่ เหยื่อสิพอบ่บุนี่ เหยื่อบ่หลาย ใส่ลอยๆ นี่ครับ น้ำหลาย เอาไป
หลังที่สองจ้า
ครับผม ก็สวัสดีทักทายยามเช้าเนาะ มื้อคืนนี่บ่ได้มาเลยครับ มาลุ้นแต่ยามเช้าเอา จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เหยื่อขี้กันเดือนเนาะ มื้อคืนก็ส่ำเห็นล่ะ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลามีแต่น้อยๆ พี่น้อง แต่ว่าทางนี้ก็ใหญ่กว่าทางนาทางพุ้นอยู่ เป็นจั่งใด ผมสิย่างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งกู้กลับคืน บ่มีหยัง ตัวนี้ก็เอามาดึงกอเข้าอีกคือเก่า เสียงปลาสวบปลาหยังก็บ่มีพี่น้อง ปีนี้นี่ปลาเป็นตามีพอให้ใส่เบ็ดบ่ เงียบคัก ย่างมาเกือบหลังสุดท้ายพี่น้อง มีอาการครับ มีอาการ เฮ็ดจั่งใด โอ้ ปลาค่อครับผม ปลาค่อ นี่ อิหยังยุ่มยิมยุ่มยิมวะ พุ้น ออกไปพุ้น มันปลาลูกคอกบ่น้อ เบิ่งหัวปูบ่ บ่อ้วนปานใดพี่น้อง ปลาลูกคอกคักๆ แล้วนี่ เบิ่งลูกมัน ส่ำนี้ก็ อันนี้ได้เด้อพี่น้อง โอ้ย สิได้ปล่อยแล้วตัวนี้ ครับ ยามมาเกือบเบิดคู่หลัง โอ้ย ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง เอ้า หลังนั้นก็ถืกว่ะ โอ้ โอ้ ใส่ไปสองหลังงานนี่แหม งานน้ำหลายๆ นี่ครับ ถืกทั้งสองหลัง โอ้ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ย คือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เตะหัวเด้ ก็สิได้ปล่อยคือเก่านั่นล่ะ สองแต้ม ตัวนี้ลูกมันถ่าอยู่ สองแต้มครับผม อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ปล่อยมันเนาะ ผมก็สิขอปล่อยละ ทั้งสองตัวนี่แหละ ตัวนี้ก็ลูกถ่ายุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่ เอ้า ในคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ